สวัสดีค่ะแอนนะคะ ผู้ดูแลคิวมหายันต์รวยของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาไขข้อข้องใจให้กับพี่ๆแฟนเพจนะคะ ที่มีคำถามติดอยู่ในใจค่ะนะคะ หรือหลายๆท่านนะคะ เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ จริงเหรอ จริงหรือเปล่านะ บูชาไปแล้วจะได้ผลจริงหรือเปล่า วันนี้นะคะแอนจะนำปาฏิหาริย์ของแม่สิตางค่ะ มาฝากพี่ๆทุกท่านกันค่ะว่า หลังจากบูชามหายันต์ไปแค่เพียงหนึ่งอาทิตย์จะได้รับเรื่องราวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
แล้วงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามา อย่างจะให้ฉันเป็นนางเอกหนังเนี่ยน่าเชื่อไหม จะให้ไปเดินนำขบวนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ฉันมีอะไรฉันเป็นแค่เน็ตไอดอลหน้าผีๆที่ทุกคนด่าแต่ฉันจะไปนำหน้าขบวนนางงามละคนสวยระดับประเทศเกิดอะไรขึ้น คือเงินบริษัทใหญ่ๆเข้ามาเสนองานที่ไม่น่าเชื่อเพราะอาจารย์แนะนำว่าเราขอแต่เรื่องงานเรื่องเงินไง เพราะว่าเรา เตรียมจะทำเราก็อธิษฐาน ว่าเราต้องการเงินสร้างสถานปฏิบัติธรรม ในเนื้อที่สักสิบไร่ เพราะว่าเผื่อจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วทีนี้พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ได้มาคืนเดียวนะแต่อันช่วงที่เขียนเนี่ยอาจารย์บอกไม่ขอเราขอแต่เรื่องเงินเรื่องงานเลย เราได้จริงๆคือ ทางคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีมิสแกรนด์นะเขาก็โทรมาเลยขอคิวแล้วเขาก็ จะให้ฉันเป็นนางเอกภาพยนตร์เพราะคุณณวัฒน์ทำสองเรื่องแล้วเรื่องนี้กำลังจะรอฉาย และ เราก็แล้วเขาก็บอกว่าปีนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์จะเอาฉันไปเดินนำขบวน เพราะว่ามิสแกรนด์ปีที่แล้วโดนบูลลี่หนักมาก คือมันเป็นเคส แบบเป็นอุทาหรณ์ว่าการบูลลี่ไม่มีผลนะแต่จิตใจเรามั่นคง แล้ว ยันต์ของอาจารย์ไพโรจน์ ได้แผ่บารมี ในห้องทำงานฉันน่ะ งานเข้ามาเต็มเลยทั้งพิซซ่าฮัททั้งแอคเน่ ทั้งคลินิกคลินิกเสริมความงามงานใหญ่ๆแล้วบวกเข้ามาอีก
อืม
อย่างขอเราไปนั่งไลฟ์ เอ้ยไปนะไปถ่ายคลิปงานถ่ายคลิปธรรมดา จากเมื่อก่อนเราแบบหมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นห้าก็ได้นะเขาเสนอกันมาเองแหละสี่หมื่นห้าหมื่นออกรายการทีวีเกือบแสน
อืม
ต่อหนึ่งเทป คือมันไม่น่าเชื่อไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันหรอ คือจากเรื่อง ในภาวะที่เราดวงดีด้วย ในช่วงที่เราดวงดีแล้วเราก็เสริมบารมีให้ดวงดีนี้อยู่นานๆแน่นๆแล้วก็ยังไม่ได้รับวัตถุมงคลอะไรเลยนอกจากยันของอาจารย์ไพโรจน์ ต้องจองคิวกันก่อนแล้วคุ้มค่าที่ได้รอ ยันอาจารย์ไพโรจน์มหาไทรตรงดอนเมืองนี่เองค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะคะ จากแม่สีตังค่ะนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงแม่สีตังอย่างเดียวนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จจากการบูชามหายันยังมีหลากหลายอาชีพค่ะ ที่มาบูชาไปแล้วก็ประสบความสำเร็จอีกมากมายเลยนะคะ วันนี้เราแค่นำมาแค่เพียงหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ให้ทุกท่านนะคะได้รับชมกันค่ะว่าบูชาแล้วได้รับผลอย่างไร ถ้าวันนี้คุณมีความเชื่อและความศรัทธาปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นกับคุณทุกๆท่านค่ะวันนี้ท่านใดสนใจนะคะ จะมาบูชายัน สามารถติดต่อหาแอนได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า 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 สี่ แอนยินดีดูแลทุกท่านให้เป็นอย่างดี สวัสดีค่ะ